ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างเจนัวพบอินเตอร์มิลาน ราคาต่อรองเปิดมาที่อินเตอร์ต่อ 1 ลูก เจนัวเตรียมเปิดสนามสตาดิโอโคมูนาเล่ลุยจิฟาราลิสต้อนรับการมาเยือนของทีมอินเตอร์มิลาน โดยเจ้าบ้านเจนัว ภายใต้การนำทีมของเดวิดนิโคล่าสถานการณ์ของทีมนั้นในเวลานี้ยังไม่การันตีการรอดพ้นจากการตกชั้น แต่ว่าผลงานทีมนั้นก็ดีขึ้นมาเยอะในช่วงหลัง ด้วยการแพ้มาแค่หนเดียวตลอด 4 เกมหลังสุด นอกนั้นเป็นการเก็บชัยมาทั้งหมด ส่วนทางฝั่งอินเตอร์มิลานภายใต้การนำทีมของอันโตนิโอคอนเต้ยังพาทีมนั้นฝืดเหลือเกินในช่วงหลัง เพราะมีปัญหาในการปิดบัญชีคู่แข่งอยู่ทำให้ 2 เกมหลังสุดเป็นการเสมอมาทั้งหมด ดูแล้วเกมนี้เจนัวเป็นรองทีมเยือนเยอะพอสมควรก็จริง แต่ทว่าด้วยความจำเป็นแล้วประกอบกับผลงานในพักหลังนั้นก็ยังทำได้ดี เกมนี้เต็มที่ก็เป็นการแพ้ไปแบบบูดหวิดเท่านั้นเอง ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยเจนัวสกอร์ที่คาด เจนัวเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลาน 1-1